เอา เราลาไปเรื่อยเรื่องกรณี ตอกไข่ออกมา มันคือไข่ซ้อนไข่แต่ผมเข้าใจว่ามันมีจริงแล้วมันมีขายนะ
ค่ะ
ยังไง
คุณผู้ชมดูนะคะ
ดูดีๆนะครับ จะมียังไงข้างใน
ตอกไข่ออกมาปุ๊บ ปรากฏว่าในไข่ฟองนี้
อ่า
มีไข่อยู่อีกหนึ่งฟอง แล้วก็มีไข่แดง
เอ้ย
อย่าดีใจนะ
สองหน่วยสองหน่วย
ไข่ซ้อนไข่ค่ะ
นั่นซึ่งมันมีอีกหน่วยหนึ่งเลยแต่มันเป็นไปได้ยังไง
เอ้ย เอาตอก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 
อันนี้เนี่ย เขาไปซื้อมาแล้วเหมือนกับว่ารู้ได้นะว่าที่ไหนฟองไหนมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ คือคนขาย
เหมือนไข่แฝดอ่ะ
คนขายเขาคัดออกมาแล้วอะค่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไง
เออ
มันคงมีลักษณะที่บ่งบอกอะ
อาจารย์ออสว่ายังไงเหรอ
บอกมันลักษณะเดียวกับไข่แฝดแหละไอ้ไข่ซ้อนไข่เนี่ยค่ะ
วีรชัยพุทธวงศ์อ่ะ
คือมันเกิดขึ้นเอง สเปิร์มสองตัวปฏิสนธิในไข่ใบเดียวมันก็เลยแยกกันไม่ออก
ยังไงข้างใน
เปลือกไข่ก็เลยสร้างหุ้มตามผนังเซลล์ มักเกิดกับไก่สาวค่ะ ไก่สาวที่รังไข่กำลังพัฒนา
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ถ้าทอดไข่ดาวยุ่งเลย โป๊ะปังเอาลงไปมีอีกฟองหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นซึ่งมันมีอีกหน่วยหนึ่งเลยแต่มันเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย เอาตอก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 
เออ